ทุกคนบ่อแรกนี่ไม่ต้องไม่ต้องจุ่มเท้านะคะ น้ำเย็นมาก background คือขาวนะคะ ใส่ชุดอะไรมาก็เด่น
เนาะ
นึกว่าตาเราพร่ามัวไปหมดแล้วไม่รู้เนี่ย โอ้ย โอ้ย เริ่มท่วมเลยค่ะ
สูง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 เต็มไปหมดเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Utka.J อีกครั้งนะคะ วันนี้มาเปิดคลิปนะคะ กันที่ระเบียงห้องพักนะคะ ด้านหลังมี background คอมเพรสเซอร์แอร์อยู่นะคะ <laughs> แต่ด้านหน้าเราสวยมากนะ เป็นวิวแบบพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็นั่งรถกันมานะคะ จนถึงเมือง Denizli แล้วนะคะ วันนี้เจพักอยู่ที่เขาเรียกว่าโซน คาราฮายิตนะคะ คือเลยจาก Pamukkale มาสักประมาณห้านาทีสิบนาทีนะคะ ก็จะเป็นโซนแบบเป็นแหล่งน้ำแร่เหมือนกันนะคะ ก็ตั้งใจมาพักที่โรงแรมที่มีบ่อน้ำแร่นะคะ อยากจะมาแช่ตัวแบบ เคียวร่างกายนิดนึงแล้ว ก็วันนี้ขอเปิดคลิปกันที่นี่นะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะ Denizli เราก็จะพาทุกคนไปดู Pamukkale บรรยากาศ Pamukkale นะคะ ช่วงนี้เข้าหน้าหนาวแล้วผู้คนเยอะแยะแค่ไหนนะคะ น้ำสวยไหมหรือว่าบรรยากาศลมแรงหนาวหรือยังอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมกันค่ะ เดี๋ยวไปเที่ยวกันพรุ่งนี้นะ วันนี้ก็ดูพระอาทิตย์ตกดินกันไปก่อนนะคะ
โอ้มีบอลลูนด้วย นี่เรามาอยู่ข้างหน้า Pamukkale นะคะ ตรงนี้ขาวๆนี่เรียกว่า Pamukkale ปามุกคือฝ้าย คาเล่คือปราสาท ภาษาไทยก็เลยแปลเป็นปราสาทปุยฝ้าย ก็นักท่องเที่ยวเยอะอยู่เหมือนกันนะ จุดดำๆนะคะ ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นไหม จุดดำๆนี่คือคนนะ คนจะเดินขึ้นไป แล้วก็ตรงเนี้ยค่ะ ตรงตามสันเขาขาวๆเนี่ย จะเป็นแอ่งน้ำสีฟ้าๆ เป็นน้ำแร่เนาะ เมื่อกี้น้องตกบันไดนะคะ ก็ขำ <laughs> ขำจนเหนื่อย
ต้องประจานด้วยเหรอ
เมื่อกี้กินแล้วนะคะเสร็จแล้วลงมาก็ได้ยินเสียงตึ๊ดๆๆน้องสาวตกบันไดไปแล้วหนึ่งคน <laughs> ขำจนเหนื่อยเลย This one I can use, right? This one my husband. Okay, so two. Two people, yes. One one. นะคะคนละหนึ่งร้อยสิบ เค นะคะ ราคาประมาณสี่ร้อยสี่สิบบาทต่อคนค่ะ เนี่ยเขา เขาเดินใส่ชุดว่ายน้ำกันเลยนะทุกคน บางผู้หญิงบางคนก็คือใส่บิกินี่มาเลยนะคะ ผู้ชายก็เนี่ยบางคนก็แบบใส่ กางเกงว่ายน้ำมาอย่างเดียวนะคะ เนี่ยทุกคนนี้นะ ก็ คือเขาไม่ไม่ใส่หน้ากากกันแล้วนะคะ ขึ้นมาแหล่งท่องเที่ยวคือน้อยคนมากที่ใส่หน้ากากนะ ตอนนี้มีเราสามคนที่ใส่ พื้นไม่ลื่นนะ พื้นจะค่อนข้างหยาบแบบเป็นหินปูน ตอนแรกเจมาก็นึกว่ามันจะลื่นเนาะ แต่มันไม่ลื่น นี่ดูน้อง น้องหลับ น่าจะเย็นสำหรับน้องหมานะคะ มานอนตรงนี้เลย โอ้สบายใจอะลูก โอ้หนูหลับ หนูหลับกลางทำเลทองมากๆ ทุกคนบ่อแรกนี่ไม่ต้องไม่ต้องจุ่มเท้านะคะ น้ำเย็นมาก บ่อแรกไม่รอดหนาวมาก
พี่บอยมีจุดที่พี่บอยอยากศึกษาอยู่ให้ลูกหนูมาเป็นแบ่บเนี้ยเดี๋ยวเปิดให้ดู
นี
โหแสบตามองอะไรไม่เห็นเลยตอนนี้
ก็คนเยอะ คนเยอะประมาณหนึ่งนะ แต่จริงๆในสถานการณ์ปกตินี่เยอะกว่านี้นะคะ อันนี้ถือว่าน้อยลงละ อุ้ย เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นชั้นเล็กๆนะคะ โอ้โอ้ย โอ้ย น่า น่าต้องเลงหน่อย
ถ้าลื่นทำไง
ลื่นก็ลุกสิคะ หรือน้องจะนั่งต่อก็ได้
ของเต็มไม้เต็มมือเลยนะเราไม่สามารถเอาอะไรยัดตัวเราไว้ได้เลยนะ
เออ ใช่ เราก็เนี่ยเขี่ยก่อนลื่นไม่ลื่น เราไม่รีบเราก็ค่อยๆไป นี่ดูไหม เขี่ยก่อน มันมีความคมเหมือนกันนะทุกคน คือหินเขาเป็นคลื่นๆใช่ไหมคะ แล้วบางจุดคลื่นมันแหลมมา มันจะคมหน่อย เราเดินเราต้องระวังนะ เพราะว่าเขาให้ถอดรองเท้านะคะ นี่คือวิว มาครึ่งทาง นี่คือวิวครึ่งทางอยู่นะคะ ยังไม่สุด โห เย็นด้วย
น้ำมันน้ำจากไหนจริง
เจ๊ว่าเขาเอาน้ำมาปล่อยนะ เมื่อก่อนเนี้ยมันคงเป็นน้ำธรรมชาติอะ แต่เดี๋ยวนี้มันไม่น่ามีแล้ว เหมือนเขาเอาขุดน้ำมาปล่อยมากกว่า
อืม
นี่เข้าใจเองนะ ไม่มีทฤษฎี
เดา
เดาล้วนๆอะไรนะหันกล้องสิ
สวยเนาะ
โอ้โห
หุ่นดีจังเลยอ่ะ
อิจฉาตาร้อนเผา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 
ว้าว แสบตาจงเบย
ตาเราเป็นเรื่องธรรมดา
โอ้โห
มันออกสีชมพูชมพูด้วยซ้ำเนาะ หรือว่าตาเราพร่ามัวไปหมดแล้วไม่รู้เนี่ยแสบตา
เนาะ
ตอนนี้เรามาเดินช่วงประมาณบ่ายสามนะคะ ก็แดดแรงดีทีเดียวนะคะ ช่วงนี้ เราก็เป็นช่วงประมาณเดือนตุลาเนาะคือตอนเช้าเย็นนะคะ ตอนเช้าแบบอากาศเย็นมากประมาณสิบองศา แต่ว่ากลางวันก็คือแดดออก แล้วก็ไม่มีลมนะ ดีที่นี่ไม่มีลมไม่งั้นหนาวแย่ ได้ คือแต่ละบ่อค่ะ เขาก็จะแบบว่ามีน้ำ มีน้ำสีฟ้าๆเนอะ คือที่นี่ตอนนี้มันไม่ค่อยอุ่นนะ แปลกมากเลย อาจจะเป็นบางบ่อ เนี่ยน้ำในบ่อ มันก็จะเป็นสีขุ่นๆแบบนี้นะคะทุกคน เนี่ยมันจะเป็นแบบน้ำขุ่นนะ ขุ่นๆไม่เห็นก้นนะคะ เย็นน่ะ ไม่ร้อนด้วย <laughs> เย็น
นายนายต้องอยู่ตรงนี้เว้ยแล้ว
แดดจ้ามาก โอ้โห แสบตามากๆเลยทุกคน เฮ้ย ขาวจั๊วะ background คือขาวนะคะ ใส่ชุดอะไรมาก็เด่น เอออันนี้เจ๊ใส่ดอก ดอกแดงตัวเขียว เสื้อตัวเขียวดอกแดงนะคะ คือตรงเนี้ยทุกทุกที่นะ สามารถถ่ายรูปได้หมดเลยนะคะ ฉากมันจะเป็นสีขาวเนาะตามที่เห็นในรูปนั่นแหละ คือใส่ชุดยิ่งใส่ชุดพวกกรุยกราย ชุดแบบว่าโบฮีเมียนอะไรอย่างเงี้ย กระโปรงพลิ้วๆนะ สวยมากๆเลยนะคะ ใครมาอย่าลืมพวก prop พวกชุดอะไรมาให้เต็มนะ แล้วก็สาวๆที่นี่นะคะ ถ้าเกิดเป็นสาวๆรัสเซียก็คือจะใส่แบบเป็นบิกินี่ชุดว่ายน้ำกันเลย
โอเคเพราะป้า
ถ้าใครแบบว่าเออหุ่นแบบจัดเต็มอะไรอย่างงี้นะคะ firm มากมาได้ก็เตรียมบิกินี่มาใส่ที่นี่ได้เลยนะคะ โอ้โห แล้วจุดตรงนี้นะคือเจ็บเท้ามาก เจ็บเท้าจังเลย เอ้ย นี่ทุกคนเราต้องเหยียบเท้าเปล่าแบบนี้ แล้วจุดนี้คือเจ็บเท้ามากๆเลยอ่ะ ไม่นะคะ เราต้องอดทน ว้าย นายใส่รองเท้าได้แล้วแหละ อื้อหือผู้คนก็คับคั่ง มากมายมหาศาล น้องสาวไปโน่นแล้ว ตอนพี่สาวนะคะ อ่อนกว่าน้องเยอะ เนี่ยเห็นทุกคนเห็นทางน้ำไหมตรงนี้คือมันจะเป็น จุดปลายทางนะคะ เขาก็จะมาแบบแช่ตัวแช่เท้ากัน น้ำตรงนี้อุ่นนะคะ ค่อนข้างอุ่น ช่วงหน้าร้อน เอ้ยช่วงหน้าหนาวมาพื้นจะเย็นใช่ปะเราก็จะใส่แช่เท้าตรงนี้แหละค่ะ ช่วยให้เท้าเราอุ่นขึ้น ขึ้นมาถึงนะคะ เราก็จะมาเจอเป็นแบบเหมือน ที่นั่งนะ ตรงนี้ก็คือจอดถอดรองเท้าได้นะคะ ใส่รองเท้าถอดเท้า ตอนนี้จะรอเท้าแห้งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่รองเท้าใส่ถุงเท้าให้เรียบร้อย แล้วก็ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เราก็จะมาเจอเป็นเหมือนคาเฟ่เล็กๆนะคะ เป็นร้านขายน้ำและขายขนม จากจุดล่างสุดนะเราเดินขึ้นมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณยี่สิบครึ่งชั่วโมงได้นะ เพราะว่าเราแวะถ่ายรูปกันด้วย จริงๆเส้นทางมันไม่ได้ไกลค่ะ เดินเรื่อยๆเรื่อยๆมาเลยเนี่ยก็ประมาณสิบนาทีเอง อันนี้จะเป็นน้ำทับทิมนะคะ คั้นสดเลยขึ้นมาถึงเราก็จะสามารถหาน้ำทับทิมหาน้ำส้มได้นะ ที่นี่ก็น้ำทับทิมอร่อยนะคะ สดๆเลย นี่ที่คั้นเขาก็จะเป็นแบบการหมุนแบบนี้ จะหมุนไม่เหมือนบ้านเราเนาะที่คั้นก็ใหญ่โต มีความน้ำไหลเจิงนองนิดหน่อย โหได้แป๊บเดียวเต็มแก้วเลยอ่ะ คือแค่สามลูกก็ได้เต็มแก้วแล้ว
Thank you.
ขอให้ทุกคนหยุดพูดแป๊บหนึ่ง นี่นะคะทุกคนเรากำลังเดิน ไปตรงเรียกว่าอะไรนะฮีฮีราอะไรนะ
ทีรามิสุ
อ่าจำชื่อไม่ได้ ไม่ใช่ทีรามิสุด้วย
เฮราโพลิส
เนี่ย เออเฮราโพลิสอะไรสักอย่าง
นี่ไง
เฮราโพลิส อ๋อ นี่เป็น museum museum เราไม่เข้า ไม่ใช่แนว <laughs> เดี๋ยวเราจะไป
Not my แนว
จะไปเฮราโพลิสที่มันเป็น เอ่อ เหมือนอะไรนะ Opera House หรอ เขาเรียกอะไร โรงละครอ่ะเนาะ เดินไปสักพักหนึ่งนะคะ เนี่ย ตรงเนี้ยมันเคยเป็นเมืองแบบเมืองใหญ่ๆมาก่อนนะทุกคนมันแบบ พังทลายหายไปเหลือแต่แบบตอตอ เข้าไปดูกันมา อันนี้คือเป็นบ่อแบบ บ่อคลีโอพัตรา
อีโอพี
อันนี้คือเป็นบ่อคลีโอพัตรา ไม่รู้เขาให้เอากล้องเข้าเปล่า ข้างในก็จะเป็นแบบบ่อน้ำแร่แหละ แต่ว่าเป็นบ่อแบบโบราณนะคะ มีความมีของเก่าโบราณอยู่
นี่ตื่นเต้นจริงปะเนี่ย
อ๋อ บ่อโบราณเขาก็จะมียังมีแบบพวกเสาพวก เอ่อหินต่างๆอยู่ในบ่ออยู่เลยนะทุกคน แต่ว่ามันก็ไม่สะอาดแล้วเนี่ย น้ำใสก็จริงแต่มันไม่สะอาดเนอะ เหมือนการทำความสะอาดเขาไม่ค่อยดีหรือเปล่าไม่รู้ ก็กว้างใหญ่ประมาณนึงนะคะ มีที่นั่ง
ขาสองข้าง
มี food court
มันก็ไม่ได้กว้างขนาดนั้นนะ
<laughs> เนี่ยคือวิวแถวนี้คือแบบเป็นแบบเหมือนทุ่งหญ้าสะวันนาเนาะ
รู้อะไรว่า
แล้วก็ไม่เห็นม
แห้งีแล้งมากเลย
แห้งแล้งอยู่ มีแต่ทราย
พ่อดู
นี่ก็แนวแบบ แบบอยุธยาบ้านเราอะไรอย่างนั้น แต่ตรงนี้คือกว้างกว่าเยอะนะคะ แล้วก็พื้นที่มัน มันใหญ่อะมันกินเขาเป็นเป็นลูกๆแล้วเนี่ย นี่ไทยงานสามสาว เรามาเที่ยวสามคนจริงๆนะทุกคน ถึงแม้ว่า เราจะไม่เห็นหน้าอีกสองคนเลยก็ตาม เขาไม่อยู่จริงนะคะ <laughs>
นี่ทุกคนเราขึ้นมาถึงโรงละครนะคะ ก็หน้าตา พวกแบบแปลนอะไรพวกนี้เขาก็มาอธิบายตรงนี้นะ ประมาณห้าโมงแล้วนะคะ ก็พระอาทิตย์ก็จะเริ่ม ลงแล้วนะ เริ่มลดต่ำลง ใหญ่เริ่มเทิมเลยค่ะ อันนี้คือหินทุกก้อนเป็นฉากถ่ายรูปเราได้หมดเลย ใครมาก็เตรียม memory card ไว้เยอะนะคะ ไม่ต่ำกว่าพันรูปนะที่เนี่ย เฮ้ไม่ได้สิ ตากล้องเราอย่างโหดเลยนะคะเนี่ย เนี่ยทุกคนชอบมากเลยดูแบบวิวทุ่งหญ้ากว้างสุดทุกลูกหูลูกตา โอ้สวยจังเลยเนี่ยพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ แนะนำเลยนะใครมาที่นี่นะคะ ก็หาชุดเสื้อผ้าสีจัดจ้านนะคะ แล้วถ่ายรูปมาจะสวยมาก หาวันที่แบบไม่ค่อยมีเอ่ออะไรนะเมฆอะเนาะฟ้าใสๆที่เนี่ยฟ้าส่วนใหญ่จะใสอะแหละไม่ว่าจะเป็นมันอะไรคะเนี่ย <laughs> ที่นี่ส่วนใหญ่ฟ้ามันก็จะใสนะ ถ้ามันไม่มีฝนเนาะมันก็จะแบบเนี่ยฟ้าใสแล้วถ่ายรูปสวยทุกรูปเอาจริงสวยทุกรูปอะไม่ต้องไม่ต้องแบบหามุมอะไรมากมายเลย คือแสงมันได้อยู่แล้วนะคะสูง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 เต็มไปหมดเลยอะ เออเอาหินมา ก่อขึ้นมารวมกันณจุดนี้นะคะ นี่เราก็ออกมาแล้วนะคะ ส่วนใหญ่จุดตรงนี้มันจะเป็นที่จอดรถทัวร์ที่จอดรถส่วนตัวที่เขามาเที่ยวกัน เดี๋ยวเราจะไปหาแท็กซี่กลับโรงแรมกัน นี่แหละมั้งคงคงจะแบบรถกอล์ฟจ่ายตังค์แล้วก็มีคนพาเข้าไปปะ
ไม่ต้องไม่ต้องบรรยายเยอะก็ได้พี่นะ
ทุกคนคะตอนนี้เราก็กลับมาถึงโรงแรมแล้วนะคะ ก็หน้ามันมากทีเดียวแล้วก็ดำแดดไปหลายเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือเป็นแบบทั้งหมดทั้งมวลนะที่เราพาทุกคนไปเที่ยว Pamukkale นะคะ ที่ Denizli ก็คือสถานที่เที่ยวที่เด่นมากที่สุดของ Denizli นะคะ ก็คือ Pamukkale นี่เนาะ เจก็พาทุกคนไปจุดไฮไลท์สำคัญนะคะ ทุกคนก็ได้ดูไปแล้วนะคะ ถ้าใครอยากจะไปจุดอะไรที่มันแบบเออแบบ detail เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็ทำการบ้านมาก่อนนิดนึงเนาะจะได้รู้ประวัติศาสตร์คร่าวๆของเขานะคะ Pamukkale ก็ยังเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่สวยงามนะคะ นักท่องเที่ยวก็ยังคึกคักครึกครื้นนะ ก็ยังน่ามาเที่ยวนะคะ แนะนำให้มาเที่ยวกันวันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็ enjoy กับคลิปของเจแล้วก็น้องๆนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ถ้าชอบมากๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งทิ้งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเจค่ะ คลิปหน้านะคะพรุ่งนี้นะเจก็จะย้ายเมืองไปเฟทิเยแล้วนะคะ ตรงนั้นก็จะทะเลสวยมากๆ อยากให้เพื่อนๆรอติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ